สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คุยกันผ่านโลกวิญญาณ หนุ่มฝรั่งอ้างคุยกับแตงโมนิดา เปิดปากเล่าสาเหตุการตาย หนุ่มฝรั่งเจ้าของช่อง YouTube เรื่องลี้ลับ อ้างสามารถติดต่อสื่อสารกับแตงโมนิดาได้ ผ่านกล้องคลื่นความถี่ พร้อมถามสาเหตุการเสียชีวิต เป็นเรื่องที่ฮือฮาขึ้นมาในโลกโซเชียล เมื่อมีหนุ่มฝรั่งที่ทำช่อง YouTube โกรัตพารานอมอลเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ อัพคลิปวิดีโอการติดต่อกับดาราสาวไทยที่จากไปไม่นาน อย่างแตงโมนิดา โดยชายคนนี้ชื่อว่าคอสตา โดยนายคอสตาจะทำการติดต่อกับแตงโมนิดา ผ่านทาง Spirit Box หรือกล่องคลื่นความถี่ หลังจากเขาจูนหาความถี่อยู่สักพัก เขาตอบโต้กับเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง ผ่านทางกล่องความถี่ โดยเขาอ้างว่าเป็นแตงโม เมื่อได้ถามชื่อและอายุเสียงนั้นก็ตอบได้อย่างถูกต้อง เขาได้ถามคำถามเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ทางกล่องคลื่นความถี่ว่า เธอได้ลื่นล้มตกเรือไปเอง หรือมีใครทำให้ล้ม เธอได้ตอบกลับมาว่า ฉันไม่ได้ล้ม เดี๋ยวก็รู้ ก่อนที่จะจบคำถามแล้วจบการติดต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ